อธิษฐานตามนะ บุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้า และบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กราบครูบาอาจารย์ พระอริยสงฆ์และหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ขอให้บุญนั้นจงพลันสำเร็จกับข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยมีอริยทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ธนสารสมบัติ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า